แอดวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมไปเก็บเนาะกวานน้อยแรกรักนะคะ จบไปแล้วเพื่อนๆ สนุกมากเลยนะคะ เป็นตอนจบที่มีแต่ความ happy ending ค่ะ <laughs> สุขสดใสซาบซ่ามากๆเลยนะคะ ผู้ร้ายก็ถูกกำจัดออกไปค่ะ แล้วก็คนดีๆ ทุกๆคนก็มีจุดจบที่มีความสุขนะคะ เดี๋ยวแอดวานสรุปให้ฟังในคอนเทนต์ episode นี้เลยค่ะ กวานน้อยแรกรักนะคะนำแสดงโดยพระเอกสุดหล่อค่ะหนึ่งคนของแอดวานนะคะ คือซ่งเหวยหลงหล่อมากๆเลย แล้วก็น้องเป่าฉางเอิงเรื่องนี้คือน่ารักมากๆเลยนะคะเอาละค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ผู้ร้ายมันทำทุกอย่างก็คือแผนการทั้งหมดเนาะก็มากระจุกแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรดีก่อกบฏอะในที่สุดก็คือมามีผลลัพธ์เป็นก่อกบฏในช่วงท้ายเรื่องนั่นเอง แล้วก็โดนจับได้ในช่วงครึ่งทางของการก่อกบฏเลยนะคะ เรียกได้ว่าล้มเหลวไปโดยธรรมชาติเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เป็นแม่แท้ๆของเจียงฉุยพระเอกของพวกเรานะคะ นั่นก็คือมีให้เราเห็นด้วยนั่นก็คือฮองเฮาสู่นั่นเองค่ะ ซึ่งรับบทนี้โดยคุณเหลียงไอ้ฉีนะคะ มาแวบๆค่ะ เป็นท่านแม่ที่แท้จริงของเจียงฉุยนะคะ ดังนั้นนะคะซูเหวินชุนก็จึงเป็นอาของเจียงฉุยด้วยค่ะ ซูเหวินชุนนะคะก็คือคนโกงๆอ่ะซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของนางเอกเราอะนะคะ ทีนี้เนี่ยมันเป็นคือบทละครอ่ะมันมีการเพิ่มเติมในรายละเอียด ซึ่งบางทีเนี่ยแอดวานก็มีความรู้สึกว่าอยู่ไม่ต้องเพิ่มมาหรอก <laughs> ไม่ต้องเพิ่มมาหรอกนะคะ เพราะว่ามันสร้างความสับสนให้กับคนดูมากกว่าจริงๆแล้วบทของอย่างท่านฮองเฮาซูเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องมาพูดถึงเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะก็อยากจะให้มันมีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับพระเอกเนาะแน่นๆอะไรเงี้ยก็เลยมีการเกริ่นๆบอกมาว่าฮองเฮาซูนั้นจะถูกจักรพรรดิผู้ล่วงลับเนี่ยหลอกแล้วก็ไม่รู้ว่าเจียงฉุยนั้นเป็น บุตรชายนะคะเป็นลูกชายของนางอะไรเงี้ยนางนั้นจะไม่ฆ่าจักรพรรดิคังเจียงเหิง คือมันมีเรื่องราวมาตั้งแต่รุ่นอดีตฮ่องเต้แล้วนะคะ นี้ฮองเฮาค่ะฮองเฮาซูต้องการสนับสนุนลูกชายนะคะ คือเจียงเหิงค่ะ เพื่อขึ้นครองบัลลังก์และนางก็ต้องการที่จะปกครองแบบอยู่หลังม่านน่ะชักใหญ่นั่นเองนะคะ แต่ว่าความทะเยอทะยานนะคะของตระกูลซูค่ะนั่นก็คือโซเหวินชุน ซึ่งรับบทโดยคุณชิวซิงนะคะ ต้องชมว่าเล่นโกงดีๆนะคะ <laughs> นั่นก็คือนะคะการเป็นจักรพรรดินั่นเองค่ะ อันนี้เขียนเยอะเลยนะ เขียนเพิ่มขึ้นมานะคะ พาเรานั่งเรือออกมหาสมุทรแปซิฟิกกันไปเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะอยากฟังนวนิยายต้นฉบับฉบับคลาสสิกนะคะ ฟังกันได้ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบ by Wansugar นี่แหละค่ะ ช่องสมาชิกนะคะ ถูกมากเพื่อนๆค่ะแหมเข้ามานอนฟังนั่งฟังกันสบายๆ หรือว่าจะขับรถไปฟังไปก็ได้นะคะ รับรองได้อีกหนึ่งอารมณ์เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เรื่องราวต่อมาก็คือ ก็ปล่อยให้ เนี่ยทางด้านของซูเหวินชุนตระกูลซูอะตระกูลตัวโกงนะคะในเวอร์ชันละครเนี่ยก็ปล่อยให้ซูเอ๋อหลงนะคะ ช่วยเหวินจงอีกทีนึงทำธุรกิจลักลอบขนของเถื่อนค่ะซึ่งจริงแล้วนะคะมันก็ต้องไม่ใช่แค่เพื่อเงินเท่านั้นแต่ว่าเพื่ออำนาจทางการทหารด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นกล่าวอีกในหนึ่งนะคะทางด้านของไอตัวของไทเฮาหรือฮองเฮาซูเนี่ยไม่เพียงแต่ต้องการที่จะฆ่าเจียงเหิงซึ่งไม่ใช่สายเลือดของนางแต่ว่ายังต้องการฆ่าเจียงฉุยค่ะลูกชายของนางเองด้วยคือนางไม่รู้เพื่อนๆอะแล้วก็ต้องการให้ซูเหวินซุนน้องชายของนางนั้นขึ้นเป็นจักรพรรดิค่ะเพื่อนๆนะคะราชินีแม่ราชินีไทเฮาแอดวานพูดผิดไทเฮาซูนะเพื่อนๆไทเฮาซูแต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าซูเหวินชุนเองก็ไม่มีลูกชายเช่นกันเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเขาได้ขึ้นครองบัลลังก์อย่างจริงๆนะคะ ในเวอร์ชันละครก็ไม่ต้องไปคิดแทนแล้วกันเพราะว่าแก่แล้วแล้วก็ไม่มีทายาทเป็นผู้ชายด้วยนะคะทีนี้ต่อมาเนี่ยค่ะนางเอกของพวกเราเนาะคือเนี่ยแหละเขาตั้งเรื่องราวขึ้นมาเพื่อให้นางเอกนั้นตกอยู่ในสภาวะที่ต้องอยู่ท่ามกลางอันตรายแล้วพระเอกของพวกเราก็จะต้องมาช่วยฉากที่มันมีความสวยๆเท่ๆนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเขานั้นก็จับลูกเลี้ยงตัวเองเนาะลูกบุญธรรมตัวเองอย่างหมิงฐานอะไรเงี้ยมาไว้นะคะแล้วก็มีคนอื่นๆด้วยเอามาไว้เป็นตัวประกันนั่นเองทีนี้ อย่างไรก็ตามค่ะตัวเขาเองก็บอกว่าเนี่ยให้เหลือหมิงฐานเนี่ยเหลือชีวิตไว้แค่คนเดียวคนอื่นๆนั้นฆ่าได้หมดนะคะซึ่งก็ทำให้วินวี่ซึ่งรับบทโดยเคออิงแล้วก็คนอื่นๆนั้นนะคะก็สามารถที่จะมาช่วยนางเอกได้นั่นเองเพราะว่านางเอกยังคงมีชีวิตอยู่นะคะทีนี้เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของหมิงติงหยวนค่ะก็เขาก็ยอมฆ่าแม่ทัพผู้เป็นที่พึ่งแล้วก็รักของเขาดีกว่าที่จะทำร้ายหมิงฐานนะคะคนแบบนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรกันนะคะงงไปหมดเลยคือมันเป็นตัวละครที่โดนใส่บทเพิ่มขึ้นมาเพื่อนๆมันก็เลยไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่แหละในบทละครนะเอานะเพื่อนๆก็จะงงๆใช่ไหมก็ในเมื่อเลวมาทั้งเรื่องทำไมเราต้องมาแบบละเว้นอยู่คนเดียวเพราะว่ามีจิตใจที่แบบปฏิพัทธ์นะคะมีความรักให้กับหมิงฐานแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรหมิงฐานประมาณนี้ค่ะต่อมานะคะทางด้านของซูหวันชินค่ะเขาก็เป็นขุนนางสายบุญนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่มีกองกำลังอื่นใดนอกจากกัวปิงเหมานั่นเองค่ะซึ่งเป็นแม่ทัพที่ไม่เก่งนะคะ <laughs> เป็นแม่ทัพที่ไม่เก่งนะคะก็ไร้สาระมากเลยคือเขาก็ฆ่าพ่อของหลิวโม่แล้วก็กล้าที่จะอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็สุดท้ายก็ถูกเขาฆ่าไปเองค่ะนี่ไทเฮาซูนะคะผู้ถือตนก็ได้ยินมาว่าซูเหวินชุนน้องชายตัวเองนั้นถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านแล้วก็กัวปิ่งเหมานั้นก็ถูกจับกุมไปด้วยแล้วนะคะดังนั้นค่ะไทเฮาก็เลยฆ่าตัวตายโดยตรงนะคะด้วยความกล้าหาญของนางเพียงเล็กน้อยนั่นเองนะคะคือไทเฮาจะก่อกบฏให้น้องชายขึ้นครองบัลลังก์ค่ะโอ้ยแต่แล้วนะคะ <laughs> อ่ะทีนี้ค่ะทางด้านของกัวปิงเหมานะคะก็หยิ่งแล้วก็หลงตัวเองมากยิ่งขึ้นเขานั้นรู้จักแต่วิธีต่อสู้แต่ว่าไม่รู้จักวิธีการวางแผนแล้วก็กลยุทธ์ค่ะดังนั้นนะคะเขาก็เลยตกหลุมพรางของพี่เต้ของพวกเราพี่เต้ก็เท่มากเลยนะคะแล้วก็ท่านแม่ทัพลู่ค่ะลู่ถิงรวมทั้งคนอื่นๆที่วางกับดักเอาไว้รอกัวปิ่งเหมาแล้วนะคะทีนี้เนี่ยมันก็มีจุดหนึ่งเนาะที่ควรจะเน้นย้ำด้วยในเวอร์ชันละครก็คือในตอนแรกนั้นซูเหวินชินนะคะต้องการใช้อำนาจทางทหารของกัวปิ่งเหมาเพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วซูเหวินชินก็เหมือนกับแบบจัดการกัวปิ่งเหมาด้วยตัวของเขาเองนะคะทีนี้สำหรับท่านที่แบบไม่เคยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนิยายมาก่อนเนี่ยหลายท่านคงจะกังวลว่าตกลงแล้วฮ่องเต้เฉิงคังเนี่ยนะคะตกลงแล้วดีแบบ 100% หรือว่าไม่ดีกันแน่จริงๆแล้วเขาดีนะเพื่อนๆเฉิงคังนะคะจักรพรรดิองค์นี้อยู่ข้างเดียวกันกับเจียงฉีค่ะก็คือข้างพระเอกของพวกเราดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าเขาจะมีความหงุดหงิดหรือเขาจะแบบ ทำผ่านหน้าจอออกมาว่าเขาจะฆ่าอย่างเช่นฆ่าหมิงถิงหยวนซึ่งเป็นท่านพ่อของนางเอกหรือว่าจะฆ่าคนโน้นคนนี้ซึ่งเป็นขุนนางแนวตงฉินอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ฆ่าใครเลยเพื่อนๆค่ะเขาไม่ได้ฆ่าใครเลยนะคะซึ่งเขาแบบก็เหมือนวางแผนร่วมกันกับเจียงฉีเอาไว้อย่างลับๆแล้วค่ะแล้วก็ตัวของฮ่องเต้เองก็สนับสนุนให้เจียงฉีพระเอกของพวกเรานะคะติ้งเป่ยอ๋องเนี่ยคือปราบปรามกบฏแล้วก็เรียกได้ว่าควบคุมกองทัพส่วนใหญ่ของแคว้นเนี่ยของประเทศนี้เอาไว้นะคะคนที่ควบคุมก็คือมีพ่อตาของพระเอกแล้วก็พระเอกนั่นแหละค่ะก็คือเรียกได้ว่านะคะไว้ใจเต็มที่เลยสำหรับองค์จักรพรรดิเนี่ยให้ตระกูลครอบครัวเดียวกันของพระเอกเนี่ยมีอำนาจทหารแบบ 100% คือเจียงฉีมี 50% พ่อตาเจียงฉีมี 50% เพราะฉะนั้นแล้ว อำนาจทางการทหารนะคะถือได้ว่าอยู่กับเจียงฉีประมาณ 100% เลยค่ะก็เป็นอะไรที่ดูแล้วก็ โอเคอยู่นะคะก็เรียกได้ว่านะคะเขาเป็นจักรพรรดิที่ดีเลยนะคะสำหรับเฉิงคังสำหรับท่านเฉิงคังนะจักรพรรดิเฉิงนะ <laughs> ก็สำหรับมาสรุปกันหน่อยคู่รักนะคะคู่รักค่ะก็มีทั้งเรื่องราวของความสุขมีรุ่นลูกให้พวกเราดูด้วยเนาะพระเอกนางเอกเขาก็มีลูกชายหนึ่งแล้วก็ลูกสาวหนึ่งด้วยน่ารักมากเลยนะคะคู่ของจางหวยวี่นะคะแล้วก็ไปมินมินก็น่ารักมากค่ะก็เริ่มต้นก็เถียงกันมาทั้งเรื่องในตอนแรกแต่ว่าในที่สุดก็แต่งงานมีความสุขทั้งคู่เลยให้กำเนิดลูกชายด้วยนะคะแล้วก็เด็กๆของทั้งสองครอบครัวก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะเหมือนรุ่นพ่อแม่นะคะทางด้านซูจิงหลานนะคะกับทางด้านวินวี่ก็ดีใจด้วยในเวอร์ชันละครมีบทสรุปให้พวกเขานะคะก็คือฝ่ายชายไปท่องยุทธภพเลยค่ะท่องใต้หล้ากับวินวี่นะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็ทำให้เราได้แบบมีความสุขกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าในนิยายนั้นคู่นี้ยังคงแบบโอเควินวี่ยอมกลับเข้าเมืองหลวงก็จริง แต่ว่ายังไม่ได้พูดว่าพวกเขานั้นจะตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็คือวินวี่เองก็สัมผัสได้ถึงหัวใจอันจริงใจของซูจิงหรัน คือพวกเขามีสถานะที่แตกต่างกันเยอะเพื่อนๆ ซูจิงหรันนั้นเป็นคุณชายตระกูลใหญ่นะคะ มีพ่อเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อนๆ แล้วอินวี่เป็นนักฆ่า เป็นลูกน้องของพระเอกอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็หนทางก็จะยากนิดหนึ่งในนวนิยายต้นฉบับ แต่ว่าในเวอร์ชันละครพอเรามาเห็นแล้วก็รู้สึกใจฟูเนาะ พวกเขาก็ลงเอยกันได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ผู้ร้ายค่ะ ผู้ร้ายก็ไปกันหมดเลยนะคะ ผู้ร้ายมี IQ ที่ดีนะ พวกเขาก็ฉลาดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คือฉลาดแต่โกงไงก็ไปไม่ไหวอยู่ดี แล้วก็ทางฝั่งของพระเอกนั้นฉลาดแล้วก็มีกองทัพอยู่ในมือด้วยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าฮ่องเต้ก็อยู่ข้างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเอียงกระเทเล่เลยนะคะ ก็ไม่มีการพลิกผันแต่อย่างใด แต่ว่าคู่ของท่านแม่ทัพลู่ไม่มานั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดได้ฟังนิยายแล้วจะรู้ว่าคู่ของแม่ทัพลู่น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> เป็นเพื่อนของนางเอกที่มีความแบบเก่งทุกด้านเลยค่ะ เก่งทั้งแบบอักษรพิณหมากอะไรเงี้ย คือเก่งแบบกุลสตรีหมดเลยนะคะ แต่ว่าท่านแม่ทัพลู่นี่ก็คือโอ้โหออกรบเยอะก็เลยมีรอยบากอยู่ที่หน้าด้วยอะไรด้วยดูโหดๆค่ะทำให้แบบเพื่อนของนางเอกคนนี้ก็มีความรู้สึกกลัว แล้วก็ไม่อยากจะแต่งงานกับแบบแม่ทัพลู่เลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่แต่งไปแล้วโอ้โหค่ะแบบอโลฮาเลยนะคะ เป็นสามีที่โคตรจะประเสริฐเลยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่ต้องแนะนำให้ไปดูกันสำหรับกวานน้อยแรกรักนะคะ ก็เพื่อนๆที่รอไม่ได้ก็ดูกันที่ Mango TV เนาะก็มีซับไทยเรื่องนี้แปลดีเพื่อนๆค่ะรับประกันว่าแปลดีนะคะ แปลรู้เรื่องค่ะ ก็สามารถจะไปดูกันได้นะคะ ส่วนภาคไทยจะมีที่ Monomax ใช่ไหมคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ